สวัสดีครับพี่ปัดรถก็เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือก็เชื่อมตัวล็อกงาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตรวจเช็ครายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะก็คือแบตเตอรี่ผมให้ใหม่นะฮะยางหน้าจะเป็นยางลม มีดอกเต็มๆเลยฮะใช้ได้ยาวเลยนะครับ ยางหลังเป็นยางเปอร์เซ็นต์ดอกสีขาวนะฮะยางสีขาว ไฟใส่ไฟให้ใส่หลังคาให้นะครับ หลังคาให้ถุงกีพร้อมนะฮะ อ่าอิงตัวใหญ่ด้วยนะครับได้อิงตัวใหญ่ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทำตัวล็อกงานี่ฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลางาพอเราดันกองยางแล้วงามจะวิ่งไปซีกเดียวจะแตกแตกเชื่อมแตกแตกไว้ให้ครับ นะฮะก็ ถ่ายของเหลวแก้รถซึมเปลี่ยนน้ำมันต่างๆให้หมด นะครับเปลี่ยนน้ำมันอะไรให้ ลูกยาง ต่างๆ อันนี้เดี๋ยวล้างให้ครับ พอดีสีมันหมาดๆเลยยังไม่อยากล้าง โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะทำคู่มือไว้ให้นะฮะทำคู่มือใช้ให้คันของพี่ปัดปัดไปด้วยเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ใช้ได้เลยเพราะพวกของเหลวที่ผมถ่ายให้หมดแล้วของเหลวนี่ก็ไปเริ่มนับกิโลวิ่งใหม่ได้เลย นะของพี่ก็ชั่วโมงไม่เยอะชั่วโมงน้อย นะไม่ข้ามหมื่นครับ เจ็ดศูนย์แปดสี่ชั่วโมงนะฮะ หมายเลขที่สามร้อยเก้าสิบห้าเอาไปซื้อหวยได้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับพี่ขอบคุณครับ